ดวงชะตาของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนนี้ เดือนแห่งการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง ความคิดเฉียบแหลม และเสน่ห์ที่ไม่อาจมองข้าม เดือนนี้ดวงดาวหลายดวงกำลังทำมุมสำคัญกับราศีเมถุน ส่งผลให้พลังของการสื่อสาร และความสามารถในการปรับตัว โดดเด่นกว่าช่วงก่อนหน้า ชาวเมถุนซึ่งโดยธรรมชาติเป็นคนช่างพูด มีไหวพริบ ปรับตัวได้เร็ว จะได้รับโอกาสใหม่ๆทั้งในการงาน ความสัมพันธ์ และการเงิน แต่ในขณะเดียวกันความไม่แน่นอนก็ยังวนเวียนอยู่ จึงต้องอาศัยสติ การวางแผน และการกลั่นกรองคำพูดให้ดี ในด้านการงาน เดือนนี้ชาวเมถุนจะรู้สึกเหมือนได้ตื่นขึ้นมาพร้อมแรงบันดาลใจใหม่ งานหลายอย่างที่เคยค้างคาเริ่มเดินหน้าได้อย่างเป็นรูปธรรม คุณมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาส่งเสริมผลงาน หรือเปิดประตูไปสู่โปรเจกต์ใหม่ที่น่าตื่นเต้น โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือน ดาวพุธผู้เป็นเจ้าเรือนของเมถุนโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เกื้อหนุน ทำให้การเจรจา ต่อรอง หรือเสนอไอเดียมีโอกาสสำเร็จสูง สำหรับคนที่ทำงานด้านการสื่อสาร งานครีเอทีฟ สื่อดิจิตอล การตลาด หรือธุรกิจออนไลน์ ถือเป็นช่วงขาขึ้น จะมีโอกาสได้โชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ ตัวอย่างเช่น หนุ่มเมถุนที่ทำงานในสายโฆษณา ได้รับมอบหมายให้นำเสนอแคมเปญใหม่สำหรับสินค้าที่เพิ่งเปิดตัว ด้วยความเฉลียวฉลาดและแนวคิดสร้างสรรค์ของกรอนนำเสนอไอเดียที่ดูเรียบง่าย แต่แฝงพลังทางจิตวิทยา จนลูกค้าตัดสินใจใช้ทันที นั่นเป็นกลายเป็นผลงานที่ทำให้เขาได้รับคำชม และถูกเล็งขึ้นเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ในอนาคต คำแนะนำคือ แม้ไอเดียจะดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่วางแผนให้รอบคอบ หรือขาดการประสานงาน คุณอาจถูกเข้าใจผิดได้ ดังนั้นอย่าลืมตรวจสอบรายละเอียด และพูดให้ชัดถ้อยชัดคำด้วย ในด้านการเงิน การเงินของชาวเมถุนในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระวัง กล่าวคือ คุณจะมีรายรับเข้ามาหลายทาง ทั้งจากงานหลักและงานเสริม หรือแม้แต่การแนะนำงานหรือโปรเจกต์ให้ผู้อื่น และได้รับส่วนแบ่งหรือคอมมิชชั่นกลับมา อย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายที่มากับการเดินทาง การเข้าสังคม หรือของใช้จำเป็นก็มีอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะการใช้เงินเพื่อการพัฒนาอาชีพ หรือภาพลักษณ์ เช่น ลงเรียนคอร์สเสริม ทำนามบัตรใหม่ แต่งกายให้เหมาะกับการประชุมใหญ่เป็นต้น ตัวอย่างเช่น แพร หญิงสาวเมถุนที่ทำธุรกิจขายสินค้าแฟชั่นออนไลน์ ลงทุนซื้อกล้องถ่ายรูปใหม่ เพื่อถ่ายภาพสินค้าให้ดูมืออาชีพมากขึ้น แม้ต้องจ่ายเงินมากในช่วงแรก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับเป็นยอดขายที่เพิ่มขึ้น 2 เท่าจากเดือนก่อนหน้า เพราะภาพสินค้าดูมีคุณภาพและน่าสนใจมากขึ้น คำเตือนคือ อย่าลงทุนเพราะกลัวตกเทรนด์ หรือใช้เงินเพื่อเอาใจคนอื่นโดยไม่วางแผน เช่นจ่ายเลี้ยงเพื่อนบ่อยเกินไป หรือซื้อของแพงเพราะเห็นคนอื่นมี หากคุณควบคุมความอยากและวางแผนอย่างมีสติ การเงินจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาในด้านความรัก สำหรับคนโสด เสน่ห์ของชาวเมถุนในเดือนนี้โดดเด่นเป็นพิเศษ คุณจะพบว่ามีคนเข้ามาให้ความสนใจหลายคน ทั้งจากสังคมใหม่ๆ หรือแม้แต่เพื่อนเก่าที่กลับมาติดต่ออีกครั้ง ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากบทสนทนาเบาๆ อาจลุกลามไปถึงการสานสัมพันธ์แบบลึกซึ้งได้อย่างรวดเร็วด้วย จุดแข็งของคุณคือการเป็นคนพูดเก่ง สนุกและมีชีวิตชีวา แต่ระวังอย่าเผลอ ทำให้คนเข้าใจผิดว่าคุณมีใจทั้งที่คุณแค่ friendly เท่านั้นเอง ตัวอย่างเช่น แบงค์หนุ่มโสดชาวเมถุน รู้จักหญิงสาวคนหนึ่งจากกลุ่มงานอาสา ทั้งสองได้พูดคุยกันเรื่อยๆ จากเรื่องงานจนถึงเรื่องชีวิตส่วนตัว ด้วยคำพูดที่เป็นธรรมชาติและความสนุกสนานของเขา ทำให้เธอเริ่มสนใจเขาอย่างจริงจัง แต่แบงก์กลับยังไม่แน่ใจว่าจะสานต่อหรือไม่ เพราะเขาเองก็ยังคุยกับคนอื่นอยู่ด้วย ความสัมพันธ์จึงเริ่มคลุมเครือ และอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ หากไม่พูดคุยกันอย่างชัดเจน สำหรับคนมีคู่ เดือนนี้มันช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคู่เมถุน ต้องอาศัยการสื่อสารอย่างเข้าใจมากเป็นพิเศษ คุณและคนรักอาจมีเวลาร่วมกันไม่ค่อยมาก เนื่องจากภาระงานหรือเป้าหมายชีวิตที่เริ่มแตกต่างกันเล็กน้อย หากไม่มีการพูดคุยตอนอย่างตรงไปตรงมา อาจเกิดความรู้สึกห่างเหินโดยไม่ตั้งใจ ข้อดีคือหากคุณเปิดใจพูดถึงความรู้สึกของตัวเองอย่างจริงจัง คู่ของคุณพร้อมจะเข้าใจและประคับประคองไปด้วยกัน ขอแค่อย่าปล่อยให้นิ่งเฉยเป็นทางออกของปัญหา ตัวอย่างเช่น ฟางและเนม คู่รักที่คบกันมาเกือบ 4-5 ปีแล้ว เริ่มมีปัญหาเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกัน ฟางเริ่มรู้สึกว่าเนมไม่สนใจเธอเหมือนเมื่อก่อน ขณะที่เนมรู้สึกว่าเขาทำงานหนักเพื่ออนาคตของทั้งคู่ เมื่อทั้งสองตัดสินใจนั่งคุยกันโดยไม่มีการโทษกัน แต่เล่าความรู้สึกของตนเองออกมาตรงๆ จึงพบว่าความเข้าใจผิดมากมายเกิดขึ้นเพราะต่างคนต่างเงียบ การคุยกันครั้งนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทั้งคู่หันกลับมาดูแลกันมากขึ้น ต่อมาในด้านโชคลาภและจังหวะชีวิตโดยรวม เดือนนี้ไม่ใช่เดือนแห่งการโชคลาภแบบฟลุกๆ แต่เป็นช่วงที่คุณสามารถสร้างโอกาสจากคำพูดและความสามารถของตัวเองได้ หากคุณใช้เสน่ห์และความเฉลียวฉลาดในการเข้าสังคม หรือเจรจาธุรกิจ จะมีคนยื่นโอกาสที่ดีมาให้คุณเอง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 11 ถึง 18 ซึ่งดวงดาวจะส่งพลังให้คุณโดดเด่นเป็นพิเศษ การเดินทางระยะสั้นเพื่อเจรจาธุรกิจหรือร่วมกิจกรรมใหม่ๆ จะช่วยเปิดโอกาสทางการชีพหรือได้ไอเดียในการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่คุ้มค่าในอนาคต สรุปภาพรวม เดือนนี้ของชาวเมถุนคือเดือนแห่งการเชื่อมโยง เริ่มต้นและเคลื่อนไหว การงานก้าวหน้าอย่างชัดเจน การเงินดีขึ้น แต่ต้องวางแผน ความรักทั้งคนโสดและมีคู่ต้องอาศัยการพูดคุยและเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เสน่ห์ของคุณอยู่ที่คำพูด และมุมมองที่เฉียบแหลม หากคุณใช้มันอย่างระมัดระวังและจริงใจ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าจดจำไม่น้อยเลยครับ